สวัสดีครับ ก่อนที่จะเข้าสู่บทความวันนี้เรานำเครื่องปรับอากาศนะครับยี่ห้อ Candy ซึ่งเขาเป็นแบรนด์ของ Haier นะครับ เครื่องปรับอากาศติดผนังอินเวอร์เตอร์ขนาด 9,000 BTU ตอนนี้ลดราคาเหลือเพียงแค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะติดแท็กไว้ที่ Shopee ท่านผู้ชมใครสนใจดูคลิปไปเรื่อยๆ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ คุณสมบัติก็คือสามารถมี self cleaning ทำความสะอาดด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ก็คงทนนะครับ ด้วยการเคลือบผิวจึงทนต่อทุกสภาพอากาศนะครับ แล้วก็รับประกันตัวเครื่อง 1 ปี คอมเพรสเซอร์ 5 ปีด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถกดได้ที่ลิงก์ของ Shopee ที่เราปักไว้ได้เลยนะครับ
ระบบ Fixed Speed แอร์ดีการันตีคุณภาพ มีระบบ Turbo Cool ช่วยเร่งความเย็นให้เร็ว ทันใจมากขึ้นถึง 47%และระบบ Triple Air Flow ช่วยกระจายลมเย็นให้ไกลมากขึ้น เย็นทั่วถึงทั้งห้อง พร้อมด้วยดีไซน์สวยงาม ช่วยเสริมการตกแต่งห้องได้อย่างเรียบหรู สินค้าในตะกร้าพร้อมส่ง กดสั่งซื้อ
จีนเตรียมหนาวกันเลยนะครับ เมื่อเปิดสถิติที่สั่นสะเทือนวงการใหม่ แล้วก็คำถามที่ต้องเจาะลึกลงไปนะครับ เปิดฉากเรื่องราวที่สั่นสะเทือนวงการยานยนต์ไฟฟ้าเลยทีเดียว เมื่อทีมวิศวกรนะครับจาก General Motors กำลังสร้างปรากฏการณ์การพังทลายทุกข้อจำกัดของกระบะไฟฟ้าไปแล้วนะครับ ด้วยการทดสอบสุดขั้วกับ 2026 Chevrolet Silverado EV Max นะครับ แล้วก็สามารถทุบสถิติโลกนะครับของ Lucid Air EV ไปได้นะครับ เขาบอกว่าเขาสามารถวิ่งได้ถึง 1,705 กิโลเมตร หรือว่าประมาณ 1,059 ไมล์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าท่านผู้ชมนึกภาพไม่ออกเหมือนท่านผู้ชมทั้งไป แล้วก็กลับเชียงใหม่โดยไม่ต้องชาร์จเลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถเหลือไฟมาวิ่งในกรุงเทพอีก 300 กิโลนะครับ ท่านผู้ชมก็จะรู้สึกเลยว่า 1,700 กิโลเมตรตรงนี้เนี่ยมันไกลจริงๆนะครับ นี่ไม่ใช่แค่เพียงสถิติแล้วแต่มันคือการประกาศศักดาของเทคโนโลยีที่ไร้เทียมทาน แล้วก็กำลังก้าวข้ามทุกคำถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าให้มันกลายเป็นความจริงที่โลกนั้นต้องจารึกนะครับ แล้วจีนนั้นเริ่มที่จะหันมามองสำหรับค่ายกระบะของ General Motors Chevrolet กันแล้วนะครับ ซึ่งสถิติใหม่นี้นะครับก็สร้างความหวาดกลัวให้กับค่ายจีนแม้กระทั่งค่ายญี่ปุ่นอย่าง toyota ที่ทำแบตเตอรี่ Solid State นั้นไม่เสร็จสักที แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันถึงวิ่งได้ไกลขนาดนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกให้ท่านผู้ชมฟัง แล้วก็เปิดเผยความจริงว่านี่มันคือการทำยังไงกันแน่ที่ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าจากค่าย General Motors นั้นเหนือกว่าแบตเตอรี่ Solid State ของค่ายญี่ปุ่น หรือว่าค่ายจีนที่ทำมาไม่รู้กี่แบบแล้วนะครับ สามารถวิ่งได้ไกลกว่าขนาดนี้ เบื้องหลังความสำเร็จนี้ก็คือเทคโนโลยี Ultium นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีแบตเตอรี่ของทางด้าน General Motors ซึ่งเขาพัฒนาเองนะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มแบตเตอรี่ของ General Motors ที่ร่วมกับพันธมิตรอย่าง LG Energy Solution นะครับในโรงงานที่สหรัฐอเมริกาแหล่งกำเนิดแบตเตอรี่ Ultium นั้นไม่ใช่ของจีน แต่เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาแล้วก็ผลิตโดย General Motors เอง แบตเตอรี่เหล่านี้ผลิตในโรงงานที่ร่วมทุนของพวกเขาในสหรัฐอเมริกา โดยมีโรงงานแห่งแรกอยู่ที่รัฐโอไฮโอนะครับ แล้วก็ยังมีแผนการที่จะสร้างโรงงานเพิ่มเติมในรัฐเทนเนสซีแล้วก็มิชิแกนอีกด้วยนะครับ ดีไซน์ของ modular อันนี้ที่ปรับเปลี่ยนได้นะครับ เคล็ดลับอันนี้ก็คือ Ultium นั้นถูกออกแบบมาให้เป็นโมดูลขนาดเล็กที่สามารถนำไปประกอบรวมกันได้ทำให้สามารถปรับขนาดแล้วก็ความจุของแบตเตอรี่ให้เหมาะสมกับรถยนต์หลากหลายประเภทนะครับ ตั้งแต่เก๋งก็ได้ SUV ก็ได้ไปจนถึงรถกระบะขนาดใหญ่อย่าง Silverado EV ที่ใช้ในการทดสอบในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเคมีด้านในในแบตเตอรี่ตรงนี้เนี่ย แบตเตอรี่ Ultium เขาใช้แบบนิกเกิลโคบอลต์แมงกานีสอลูมิเนียมนะครับ หรือว่า NCMA นะครับ ซึ่งก็จะต่างจากของค่ายจีนส่วนใหญ่ที่ใช้ LFP เป็นหลัก ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะที่ช่วยลดการใช้โคบอลต์ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่มีราคาแพงลงได้ถึง 70%เลยทีเดียวทำให้ต้นทุนการผลิตลดลง แล้วก็ยังมีความยั่งยืนเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วเขาก็ยังมีการทำความเสถียรทางความร้อน หรือว่า thermal stability นะครับที่ดีขึ้น อลูมิเนียมจะช่วยเสริมโครงสร้างของแบตเตอรี่ทำให้มันมีความเสถียรเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็เขายังมีสูตรที่ลดความเสี่ยงจากปฏิกิริยา thermal runaway ได้นะครับ ที่ส่วนมากคนที่ใช้แบตเตอรี่ NMC ที่ใช้ใน Tesla ที่คนหาว่าอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องระเบิดได้ง่ายกว่า LFP หรือไม่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าทาง LG กับทาง General Motor เนี่ยมีการปรับโครงสร้างให้มันดีขึ้น ช่วยให้มันมีความเสถียรแล้วลดความเสี่ยงจากความร้อนที่ไม่พึงประสงค์ของการ Thermal Runaway นะครับ จากที่เราเห็นล่าสุดเนี่ยก็มีรถอย่าง Porsche นะครับที่เพิ่งเกิดไฟไหม้ไป แต่ว่าตรงนี้เนี่ย Chevrolet เขาบอกว่าเขามีการเพิ่มสัดส่วนของนิกเกิลซึ่งช่วยให้ความหนาแน่นของพลังงานนั้นดีขึ้นนะครับ ระบบจัดการแบตเตอรี่ภายในของแบตเตอรี่ของ Chevrolet รุ่นนี้ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะครับ เขาใช้แพลตฟอร์ม Wireless Battery Management System หรือว่า WBMS นวัตกรรมใหม่ที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็เป็นระบบแรกในอุตสาหกรรมเลยนะครับ เขาบอกว่าระบบ Wireless ในแบตเตอรี่นี้จะช่วยลดสายไฟภายในแพ็คแบตเตอรี่ได้ถึง 80%กันเลยทีเดียว ส่งผลให้รถมีน้ำหนักเบาขึ้น แล้วก็มีพื้นที่ว่างมากขึ้นสำหรับจัดวางเซลล์แบตเตอรี่นะครับ และเขายังบอกอีกว่าสถาปัตยกรรมภายในของเขาใช้แรงดัน 800 โวลต์นะครับ แล้วก็สามารถชาร์จเร็วได้ที่กำลังไฟสูงสุดถึง 350 กิโลวัตต์ทำให้การชาร์จแบตเตอรี่ไฟขนาดใหญ่ขนาดนี้สั้นลงอย่างมาก โดย General Motors เขาระบุว่าสามารถเพิ่มระยะทางได้ประมาณ 160 กิโลเมตร ในเวลาเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นนะครับ เรียกว่า 10 นาทีเนี่ยสามารถชาร์จได้ 160 กิโลเมตร ซึ่งจุดเริ่มต้นในครั้งนี้นะครับ เป็นทีมวิศวกรของ General Motors Chevrolet ต้องการจะพิสูจน์ให้เห็นว่าแบตเตอรี่ Ultium ของเขานั้น มีระบบขับเคลื่อนของ Silverado EV ที่มีประสิทธิภาพที่สูงกว่าที่หน่วยงานรัฐบาลเขาประเมินไว้นะครับ คือหน่วยงานรัฐบาลเขาประเมินอยู่ที่ 793 กิโลเมตร หรือว่า 493 ไมล์ แต่ว่าเขาเชื่อว่าแบตเตอรี่ระบบ wireless ของเขาที่มีการลดสายไฟนั้น น่าจะทำได้ดีกว่านั้นนะครับ วิศวกรเขาก็เลยกัดฟันทำผลงานในครั้งนี้ออกมานะครับ เรียกว่าเชื่อมั่นในฝีมือตัวเองมากๆ ซึ่งเทคนิคในการขับขี่ในครั้งนี้เรียกว่า Hypermiling เป็นการขับขี่ที่เน้นประสิทธิภาพสูงสุดแบบสุดขั้ว เพื่อให้รถนั้นวิ่งได้ไกลที่สุด ทีมวิศวกรได้ปรับแต่งรถแล้วก็เทคนิคการขับขี่ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด แต่มีการปรับเปลี่ยนเพียงเล็กน้อย ซึ่งทั้งหมดอยู่ในขอบเขตที่ยอมรับได้ตามคู่มือของเจ้าของรถนะครับ เช่น การคงความเร็วเฉลี่ยไว้ที่ 20 หรือว่า 25 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือว่าประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นจุดที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการขับขี่ หรือว่าการลดการเบรก แล้วก็การเร่งกระทันหันให้น้อยที่สุดนั่นเอง โดยในสื่อนี้เขาเล่าให้ฟังว่ามีการปรับแต่งขั้นเทพเพื่อให้ขีดสุดของประสิทธิภาพ เพื่อลดน้ำหนักแล้วก็แรงต้านทานที่ไม่จำเป็นออกไป ทีมวิศวกรได้ถอดอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็นออก เติมลมยางให้แรงดันสูงสุดที่ยอมรับได้ เพื่อลดแรงต้านทานในการหมุน ถอดล้ออะไหล่ออกเพื่อให้รถนั้นเบาลง แล้วก็เพิ่มฝาครอบกระบะท้ายแบบอุปกรณ์เสริม เพื่อลดการไหลเวียนของอากาศให้มากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการปิดแอร์ตลอดระยะเวลาการทดสอบเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเทคนิคที่สำคัญของการทำ Hypermiling แล้วก็ทำในช่วงหน้าร้อนอีกด้วยนะครับ เพื่อให้อุณหภูมิโดยรอบเนี่ยมันเสมือนจริงที่สุดเพื่อทดสอบประสิทธิภาพของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีคำถามว่าเฮ้ย
Using technology called regenerative braking,
ทำในหน้าร้อน แล้วก็ปิดแอร์ไม่ตายหรือยังไงนะครับ ทีมวิศวกรแต่เขาบอ กว่า
drive and park.
ด้วยความจริงจังในการทดสอบนั้นวิศวกรของ General Motors มีการใช้เวลาการทำถึง 7 วันเพื่อการทดสอบในการทำสถิติครั้งนี้นะครับ มีการแบ่งกะในการทำเรื่อยๆทุก 1 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ เพื่อให้ได้เป้าหมายตามที่วางไว้ แสดงให้เห็นว่าการทำลายสถิติในครั้งนี้มันเป็นความตั้งใจ แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ทำอย่างเป็นระบบ เพื่อพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเทคโนโลยี Ultium ของ General Motors สามารถทำได้จริงแล้วก็เหนือกว่าคู่แข่งในระดับสถิติโลกกันเลยทีเดียว ซึ่งสถิติโลกของ Lucid Air นั้นเขาก็วิ่งได้ประมาณ 1,200 กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีการบอกว่าเขาได้มีการปิดแอร์หรือเปล่า หรือว่ามีการวิ่งขนาดไหน แต่เขาได้มีการลงไว้ใน Guinness World Record ไว้แล้ว แต่ว่าอันนี้เขาไม่ขอที่จะลง Guinness World Record เพียงแค่จะบอกสถิติเฉยๆนะครับ ว่ากำลังไฟของแบตเตอรี่ของเขาสามารถมีกำลังไฟสำรองได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ขับเร็วอะไรมากมายนะครับ เรียกว่า General Motors นั้นเตรียมตัวที่จะขิงคู่แข่งได้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งสถิติของค่ายจีนในขณะนี้ก็มีประมาณ 1,000 กิโล ที่เป็นรถยนต์ของ NIO รุ่น ET7 ซึ่งเขาสามารถวิ่งได้ประมาณ 1,000 กิโลเมตร มาตรฐาน CLTC เป็นการทดสอบ Hypermiling แบบไม่ได้สมบูรณ์แบบมากนะครับ เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยใช้ความเร็วที่หลากหลายกว่ามีการเปิดแอร์นะครับ แล้วก็ผู้โดยสารภายในก็มีสัมภาระ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า 1,000 กิโลเมตร เป็นแบตเตอรี่ Semi Solid State ของ ET7 แต่ว่าเป็นระยะทาง CLTC ก็ต้องลดลงมาอีกนั่นเอง ซึ่งสถิติของ General Motors ที่ 1,700 กิโลเมตร เป็นการทำ Hypermiling แบบสุดโต่งจริงๆ สำหรับการแข่งขันแล้วก็ทำลายสถิติอย่างแท้จริงนะครับ บทสรุปความสำคัญต่อผู้ใช้งานจริงนะครับ แม้ว่าระยะทาง 1,705 กิโลเมตร จะเป็นตัวเลขที่ทำได้ยากในชีวิตประจำวัน เพราะว่าไม่มีใครขับรถที่ไม่มีการเปิดแอร์นะครับ เป็นระยะทางกว่า 1,700 กิโลเมตรอย่างแน่นอน แต่ว่าสถิตินี้ก็แสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีแบตเตอรี่ของ General Motors นั้นมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็มีระยะทางสำรองนะครับที่สูงมาก จะเห็นว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมีรถจีนหลาย ๆ ค่ายนะฮะระยะทางยังเหลืออยู่อยู่ดี ๆ ก็ไปไม่ถึงที่ชาร์จหมดกลางคันนะครับ นั่นก็แสดงให้เห็นว่าระยะทางสำรองของค่ายจีนอาจจะสู้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ของ General Motors ที่สามารถลากไปได้ถึง 1,700 กิโลเมตรไม่ได้ก็ได้นะครับ ซึ่งเรียกว่าทำให้ผู้ขับรถนั้นสามารถวิ่งไกลได้เกินความคาดหมาย โดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่หมดในระหว่างทางเลยก็ได้ ซึ่งสุดท้ายแล้ว แม้สถิติ 1,705 กิโลเมตร จะเป็นตัวเลขที่ได้จากการทำ Hypermiling แบบสุดขั้วก็ตาม แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือมันได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าแบตเตอรี่ Ultium ของ General Motors มีศักยภาพที่แท้จริง ในการรองรับระยะทางที่ไกลเกินกว่ามาตรฐานทั่วไป นั่นหมายความว่าในการใช้งานจริงรถคันนี้มีระยะทางสำรองที่สูงมากพอที่จะทำให้คุณเดินทางได้อย่างมั่นใจ ไร้ข้อกังวลอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้เราก็ฝากเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับการทุบสถิติค่ายจีนแล้วก็แบตเตอรี่ solid state ของค่ายญี่ปุ่นที่ยังไม่คลอดสักทีนะครับ วันนี้เราก็นำเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อมาฝากนะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจในบทความแนวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราได้นะครับ แล้วเราก็จะนำข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ